ลูกสาว โอปอล์-หมอโอ๊ค อีกหนึ่งลูกดาราคนดังที่น่ารักและมากความสามารถอย่างน้องอลิน น้องอลัน ลูกสาวลูกชายของหมอโอ๊คสมิธ อารยสกุล และโอปอปานิสราอารยสกุล โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่ได้เลี้ยงลูกแบบธรรมชาติสุดๆ ลุยได้เต็มที่จนพี่ๆแฟนคลับได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเราจะพาไปส่องความน่ารักความสวยของน้องอลินกันค่ะบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งฉายแววนางเอกสุดๆ อย่างล่าสุดโอปอก็ได้โพสต์คลิปน้องอลินมาในชุดว่ายน้ำทำพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการแห่ชมไม่ขาดสายบอกน้องอลินสวยมากๆ วันนี้เราเลยรวบรวมภาพปัจจุบันและคลิปน่ารักน่ารักของน้องอลินให้ได้ชมกันด้วยไปชมกันเลยจ้า คุณพ่อคุณแม่หลายคนชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกของคุณแม่โอปอปานิสราและคุณพ่อหมอโอ๊คสมิธที่ตอนนี้ลูกๆฝาแฝดอย่างน้องอลินและน้องอลัน ก็เป็นเด็กที่น่ารักความจำดีรู้จักหน้าที่ของตัวเองมาก เราก็ไม่พลาดที่นำวิธีการสอนและมุมมองดีๆในการเลี้ยงน้องแฝดมาฝากกันค่ะ ฝึกให้ลูกรักการอ่านแม่โอปอได้บอกในการสัมภาษณ์ว่า เราให้ลูกอ่านหนังสือเยอะมาก จึงเป็นที่มาของความจำดีของน้องอลินน้องอลันที่บางครั้งก็พูดออกมาตามหนังสือที่ได้อ่าน จนทำให้คนเป็นพ่อแม่ถึงกับอึ้งว่าลูกจำได้ดีมากขนาดนี้ ต้องระวังคำพูดต่อหน้าลูก เพราะแม่โอปอและหมอโอ๊คเชื่อว่าเด็ก จะมีหยักสมองที่จำแล้ว มีลิ้นชักความจำเยอะมาก ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่คือการพูดอะไรไปพูดไปน้องอลินน้องอลัน จะจำรวมถึงคัดกรองคนรอบข้าง ด้วยเช่นคำหยาบการสบถว่าอย่าทำต่อหน้าลูก ใกล้ชิดลูกให้มากที่สุดคุณหมอโอ๊คและแม่โอปอจะใกล้ชิดลูกมาก หากอยู่บ้านก็จะเล่นกับลูกตลอดเวลาและหมอโอ๊คเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่า ความใกล้ชิดตอบทุกปัญหาเราก็เรียนรู้ไปกับเขาได้เห็นว่าตัวเขาต้องการอะไรเข้าใจผิดก็บอกเท่านั้นเองไม่มีอะไรน่ากลัว เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกับลูกมากจริงๆ สอนให้ลูกเคารพตัวเองแม่โอปอและหมอโอ๊คโพสต์อินสตาแกรมสอนลูก เพื่อให้เขามาอ่านตอนโตว่ารัก และเคารพในตัวเองมากๆนะลูก อย่าทำตัวเป็นวงกลมที่ขาดมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ให้ได้ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มนะลูกนะ ผ้ากระบอแม่รักกอลูกอมากอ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 จำไว้นะคะ A L I N E A A R R A N A เป็นนอข้อคอวามอที่มีคอนอชื่อนอชมอเยอมากอว่าสอนอลูกอ ดี